ครับก็สวัสดีกับน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะพาน้าๆมาตกปลานะครับ ปลาช่อนนานะครับ อยู่แถว อำเภอบ้านสร้างนะครับ ผมปราจีนบุรีนะครับ ส่วนผลงานสิเป็นจั่งใดนะครับ ติดตามรับชมได้ในคลิป ได้เลยครับ
อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอู้เบรกหวานเบรกหวาน อยู่ครับผม อยู่ครับ โอ้ติดมินติดมินติดมิน นี่ โอ้ อยู่ครับผม นี่ อ๋อ มี7-8 ขีดแล้วครับนี่ สวยงามครับผม โอเคครับ เก็บปลาครับ ตีขยับไปขยับมานะครับ เดี๋ยวมันก็กัดเองแหละ ปลามันจ้องกัดลูกปลาอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ อยู่ครับ บอกแล้วครับผม บอกแล้วมันต้องมีตัวกัด เห็นบ่ นี่ ไซส์งามๆ ครับผม บอกแล้วนี่ โอ้ บอกแล้วครับผม นี่ กัดอีหลีครับผม บอกแล้วมันต้องมีตัวกัดครับ นี่ นี่ครับผม อ้าว จะไปไหน จะไปไหน ก็รอกตัวใหม่นะครับ บ่อยากวางปานใดนะครับ ก็ทะนุถนอมแน่นะครับ นี่ครับผม มี 5 ขีดอยู่เด้อนี่เด้อ 5-6 ขีดอยู่เด้อครับผม ป๊าด เต็มคำครับผม โอเคครับ ถ่ายรูปเก็บปลาครับผม เอา ได้อีกตัวแล้วครับผม นี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ นี่ครับ งามๆ ครับผมตัวนี้ นี่ ดิ้น ดิ้นครับผม ดิ้น โอเค นี่ครับ โอเคครับ ได้อีกตัวแล้วครับผม บ่ได้กดถ่ายนะครับ พอดีฝนมันปล่อยๆ นะครับ ก็เลยบ่ได้กดถ่ายนี่ครับผม ไซส์งามๆ ครับผม โอเคครับ เก็บปลาแล้วตีต่อ มาครับผม ตีต่อนะครับ อย่างน้อยก็มีช็อตสวยๆ ให้นาๆ ได้รับชมแล้วนะครับมื้อนี้ โอเคนะครับ ออกแล้ว น้ำท่วมป่าหญ้าแบบเนี้ย โอ้ สายฟังครับผม ลืมดึงสายออกนะครับ จังหวะที่วัดปลาเมื่อกี้นะครับ ไปนั่นเห็นบ่ เดี๋ยว ป่าหญ้าครับ เมื่อกี้กับปลาออกมาจากป่าหญ้าแล้วครับ ขึ้นมาจากคลองครับ อ้าว เมื่อกี้งามครับนะครับผม ได้ช็อตกัดพอดีนะครับ ตีล่อมันออกมาจากป่าหญ้าเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็กัด น้ำขึ้นนะครับช่วงนี้ ปลาจีนน้ำขึ้นนะครับ เป็นช่วงกอบโกยของใครหลายๆคนนะครับช่วงนี้ ผู้ใดบ่มาก็บ่ได้แล้วครับ อำเภอบ้านสร้างนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ
ป๊าด ขอตัวหลบฝนก่อนนะครับ